สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาตำถั่ว ฝากเพื่อนซื้อถั่วมาให้ ใส่เลยถั่ว ตำพริกไว้แล้ว กลัวมันเสียงดังก็เลยตำพริกไว้ก่อน นี่มาตำโอ้ยเดี๋ยวมันเข้าตาเนาะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย มะนาว แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย ไม่เปรี้ยวก็ ใส่นิดหน่อย <laughs> น้ำลายไหล วันนี้เข้าไปดูช่องไหนก็ตำถั่ว ก็เลยอยากจะกินมั่ง นี่ก็ใส่น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ของ นางฟ้า ปลาร้านางฟ้า ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย มาดามใส่สองช้อน น้ำปลาใส่นิดหน่อย อย่าใส่เยอะนะคะ ชิมก่อนว่ามันเค็มไหม ถ้าเราใส่เยอะแล้วเกิดมันเค็มกินไม่ได้ ให้มันเข้ากัน คนตำตำไปน้ำลายไหลไป เสร็จแล้วค่ะ จัดการเลยจัดการจัดการ มาค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อย มากินด้วยกันตำถั่ว ใส่ปลาร้านะคะแต่ปลาร้านั่นก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ซาลามิ กับไข่ต้ม มาเลยค่ะ ได้อยู่ค่ะ เผ็ด สูตรไข่สูตรมันเลยชอบรสไหนก็ทำกัน ตามใจชอบนะคะ อร่อยขอโทษด้วยนะคะกินไปพูดไป อาจจะไม่มีมารยาทก็ ขอโทษด้วย มีหน้าเพื่อนตามกันแทบทุกช่อง มาดูช่องมาดามบ้างนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ซาลามิ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ